สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับบิมอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมามีบ้านนาสะใภ้ตุรกีค่ะ คลิปนี้นะคะบิมจะพาทุกคนมาฝึกพูดภาษาตุรกีอีกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากบิมเคยทำคลิปเกี่ยวกับภาษาตุรกีไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่ามีคนคอมเมนต์อยากให้บิ่มทำคลิปเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับภาษาตุรกีนะคะ ซึ่งบิ่มก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆที่เพื่อนๆชอบคลิปนั้นนะคะ มาทำคลิปเกี่ยวกับภาษาอีกนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบิ่มก็ไม่อยากจะบอกว่ามาเรียนภาษาตุรกีกับบิ่มนะคะ เพราะว่าบิ่มก็ไม่ได้เก่งภาษาตุรกีเนาะ ก็อยากจะทำคลิปแนวนี้นะคะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่อยากจะแบบฝึกพูดภาษาตุรกีนะคะ ฝึกไปพร้อมๆกัน ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะคะเผื่อจะได้มาพูดคุยกับคนตุรกีนะคะ ถ้าใครมีเพื่อนหรือว่ามีแฟนเนี่ยก็สามารถสื่อสารกันได้เนาะ แล้ว topic หัวข้อในวันนี้นะคะ ที่บิ่มจะมาพาทุกคนฝึกพูดภาษาตุรกีนะคะ ก็จะเป็นประโยคสั้นๆนะคะ เป็นวลีที่คนตุรกีเขาชอบพูดกันมากๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาจะชอบพูดอวยพรให้กันนะคะ แล้วคนตุรกีเขาก็ชอบอวยพร คนทำงานอยู่อาบน้ำเสร็จอะไรอย่างงี้เขาก็จะอวยพรให้กัน คืออวยพรกันเยอะมากนะคะ พูดกันบ่อยมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งถ้าคนตุรกีได้ยินเนาะเขาจะแบบดีใจมากๆนะคะ ยิ่งถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเขาได้ยินจากชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะแบบดีใจซึ้งใจนะทุกคนมีคนอวยพรให้นะคะ วันนี้บิ่มก็รวบรวมมาหลายวลีเลยนะคะ หลายประโยคเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงไม่ยากนะคะ ประโยคสั้นๆค่ะ ประโยคแรกนะคะที่คนเขาใช้กันบ่อยมากๆ แล้วก็ใช้แบบแทบทุกวันเลยนะคะ เวลาที่มีคนจามค่ะทุกคน Çok yaşa
Çok yeter.
ถ้าเราจามนะคะ คนตุรกีเขาก็จะอวยพรให้เราทันทีเลยนะคะ เขาก็จะพูดว่า Çok yaşa Çok yaşa แปลว่าขอให้คุณมีอายุยืนยาวนะคะ Çok เนี่ยแปลว่ามาก yaşa แปลว่าชีวิตนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีชีวิตยืนยาว นอกจาก Çok yaşa แล้วนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า İyi yaşa İyi yaşa İyi แปลว่าดีนะคะ ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดได้อีกแบบนะคะ ก็คือ Güzel yaşa Güzel yaşa Güzel แปลว่าสวยนะคะ แบบ beautiful ขอให้ชีวิตเนี่ยสวยงามอะไรแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราแบบจามออกมานะคะ เขาก็จะพูดทันทีเลยนะทุกคนแบบ Çok yaşa แบบนี้นะคะ แล้วส่วนใหญ่นะคะ คนตุรกีเนี่ยเขาก็จะตอบกลับเหมือนกัน คนที่จามนะคะ เขาก็จะตอบกลับไปนะว่า Hep beraber Hep beraber แปลว่า all together ก็อายุยืนยาวด้วยกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำตอบนะคะ ที่สามารถตอบได้ก็คือ Sen de gör Sen de gör Sen de gör ก็แปลว่าขอให้คุณแบบได้เห็นนะ เห็นไปด้วยกันว่าเราจะมีอายุยืนยาว ประโยคที่2นะคะ ก็คือเวลาที่เราจะกินอะไรแบบนี้นะคะ มีกับข้าวมาแล้วเราจะกินนะคะ คนตุรกีเขาจะอวยพรให้เลยนะคะว่า Afiyet olsun Afiyet olsun แปลว่า ขอให้คุณแบบทานให้อร่อยนะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะอวยพรให้เลยนะคะ ก่อนที่จะกินข้าว เวลาแบบมีคนเสิร์ฟอาหารมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะพูด Afiyet olsun กันนะคะ พอทานข้าวเสร็จนะคะ คนตุรกีเนี่ยเขาก็จะอวยพรกันอีกแหละทุกคน อวยพรให้คนที่ทำกับข้าวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่เนาะ คุณแม่คุณยาย ใครที่ทำกับข้าวให้เรากินเนี่ยค่ะ เขาก็จะอวยพรว่า Eline sağlık นะคะ Eline sağlık แปลว่าขอให้มือของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาใช้มือในการทำกับข้าวเนาะ เขาก็จะอวยพรแบบนี้นะคะ ประโยคต่อมานะคะ ก็เวลาที่เราเห็นใครไม่สบายนะคะ หรือว่าเขากำลังเผชิญเรื่องที่แบบแย่ๆเลวร้ายนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่แบบเฉพาะเวลาคนไม่สบายเนาะ เวลาเจอปัญหารุมเร้าหรือว่ามีอุปสรรคอะไรต่างๆ คือเขารู้สึกแย่ fail อะค่ะ เราก็สามารถพูดประโยคนี้กับคนตุรกีได้เลยนะคะว่า Geçmiş olsun Geçmiş olsun คำนี้นะคะก็จะแปลว่าขอให้แบบหายเร็วๆนะ ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะอวยพรให้นะคะ ประโยคต่อมานะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ใช้เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ เวลาอาบน้ำเขาก็ยังมีอวยพรให้นะคะ ทุกคน โอเคเราอาบน้ำเสร็จแล้วออกมาจากห้องน้ำแบบสบายตัวเลยนะคะ เขาก็จะชอบอวยพรให้กันมากๆเลยนะคะ คนตุรกีอ่ะเขาจะอวยพรให้แบบนี้นะคะ ทุกคน Sıhhatler olsun Sıhhatler olsun กระทั่งแบบอาบน้ำนะคะ เขาก็ยังมีแบบอวยพรให้กันเนาะ แบบครั้งแรกที่บิมเห็นบิมก็แปลกๆเนาะ เขาชอบแบบอวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต่อมานะคะ เวลาที่เราซื้อเสื้อผ้าซื้อของที่ต้องแบบสวมใส่อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน เขาก็จะอวยพรให้นะคะ Güle güle giyin ก็เป็นคำอวยพรนะคะ ทุกคน ขอให้แบบสวมใส่แล้วก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใสแบบขอให้มีความสุขประมาณนี้นะคะ Güle güle ก็คือยิ้มอะค่ะ แบบใส่แล้วขอให้ยิ้มมีความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ก็คือเวลาที่เราแบบได้งานใหม่ อันนี้แบบมาแสดงความยินดีนะคะ ก็เหมือนได้งานใหม่ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ อะไรที่แบบคนจะมายินดีกับเราอะค่ะ เขาก็จะมีประโยคนี้นะ เขาก็จะชอบพูดประโยคนี้นะคะ ก็คือ Hayırlı olsun Hayırlı olsun ก็เหมือนมาแสดงความยินดีกับเรานะคะ เราก็จะพูดประโยคนี้เลยเนาะ คำนี้ได้เลยนะคะ Hayırlı olsun คำต่อมานะคะ เป็นคำที่บิ่มได้ยินแล้วบิ่มรู้สึกดีมากๆเลย โดยเฉพาะครั้งแรกที่บิ่มมาอยู่ตุรกีนะคะ เวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนนะคะ เดินไปท้องถนนไปโน่นไปนี่ เวลาเห็นคนทำงานนะคะ คนเก็บขยะ หรือว่าคนที่แบบเสิร์ฟอาหาร หรือว่าคนที่เขากำลังก่อสร้างทำงานอยู่นะคะ ถ้าเราเดินผ่านนะคะ คนตุรกีเขาจะอวยพรให้กันนะทุกคน เขาจะพูดคำว่า Kolay gelsin Kolay gelsin ก็คำนี้นะคะก็จะหมายถึงแบบขอให้งานที่คุณทำเนี่ยมันผ่านไปโดยง่ายนะ เหมือนอวยพรให้แบบให้เราผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคอะไรมาอะไรประมาณนี้นะคะ ปิ๋มชอบคำนี้มากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเดินผ่านใครที่เขากำลังทำงานเหนื่อยอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเขาได้ยินคำนี้นะคะ เขาจะแบบ happy มากๆ ดีใจมากๆค่ะ มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะแยกย้ายกันแล้วเนาะ จะจากกันแล้วเนี่ย เขาก็จะอวยพรให้กันนะคะ จะพูดว่า Kendine iyi bak นะคะ Kendine iyi bak ก็แปลว่าดูแลตัวเองดีๆนะ เหมือนอวยพรนะคะ อวยพรให้กันแบบนี้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเหมือนวัฒนธรรมทางด้านภาษาของคนตุรกีนะคะ เขาค่อนข้างจะแบบให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆนะคะ เขาจะอวยพรให้กันนะคะ เวลาเห็นอะไร เห็นใครทำอะไรทำโน่นนี่นั่น หรือว่าได้สิ่งใหม่ๆอะไร เขาก็จะอวยพรให้กันตลอดเลยนะคะ วันนี้นะคะบิ่มก็เลยรวบรวมมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าคนตุรกีเนี่ยเขา พูดอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ อวยพรอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ประโยคเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถฝึกแล้วก็ท่องจำแล้วก็เอามาพูดได้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวัน ถ้าคนตุรกีเขาได้ยินนะคะ เขาก็จะแบบโอ้โห happy มีความสุขมากๆจริงๆนะคะ ทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ มีคำติชมอะไรอยากจะบอกบิ่มนะคะ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์บอกได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีคำใหม่ๆ อยากจะมาแชร์ก็แชร์กันได้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะบิ่มก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ